พบกับความสนุกสนานจากแก๊งซ่าท้าโชว์
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
จ้าแล้วนี่
พรุ่งนี้ฉันจะเป็นแฟนเธอ ฉันพร้อมไม่ว่าเจออะไร เธอทำให้ฉันมั่นใจ เราต้องเป็นทางผ่าน Who is there?
นี่ ใครอ่ะ
I am the old woman to selling the apple.
ฉันเป็นคนแก่ฉันเป็นคนขายแอปเปิ้ล
อวัยวะทั้งหลายจึงร่วมแรงร่วมใจกันทำงานอีกครั้ง ไม่นานร่างกายก็กลับมาแข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิม
โอ้ยเร็วแจ๊เลยพี่แจ๊ครับผมสู้ๆเลยลูกเร็ว ทิ้งช่วงเป่าลูกเป่าเป่าลูกเป่า เฮ้ย โอ้โหนี่อย่างนี้
ครับผม
ตัดนี่ นี่
ไหนมา
นี่
อันนี้เป็นญาติของคุณแรง
ครับผม นี่ นั่นแหละนี่เลย อะไร นี่ พยายามอย่าให้พ่องูเนี่ย
กุ๊กกิ๊บ กุ๊กกิ๊บ บางทีอ่ะ ให้เขาจับพี่ไปเลยก็ได้ เนี่ยเราก็ไปหัดซะ
เนี่ยเมียนะบ้างเอ้ยอันกึด เนี่ยเมียบ้างเอ้ยอันกึดเตียงใดมกึดนอบ้างเอ้ยกลมยุ่มเตียงใดมกึดนอบ้างเอ้ยกลมยุ่ม
Sama kasih sayang. Moga hidupkan bahagia.
ชื่นจิตนี่กระไร ชื่นใจจะไปเที่ยวเล่น เฮ้ยสนุกจังเลยอะ
พูดกับใครเนี่ย